สองครับ
ครับนอกจากว่านอกจากเราจะ บำบัดรักษาอาการ ของแพทย์แผนไทยตามที่ ทางครูบาอาจารย์ท่านได้ เรียบเรียง นะครับ คัดกรองกลั่นกรอง ในขั้นตอนการรักษาแบบแพทย์แผนไทยแล้ว เรายังใช้ สมุนไพร นะครับควบคู่กันด้วยนะครับอันนี้แค่ยกตัวอย่างมานะครับคร่าวๆเดี๋ยวจะเอาเป็นพวกสมุนไพร มาให้ดูกันอีกนะครับ ก็จะมีเป็นสมุนไพรที่ครูแปะตำไว้แล้วนะครับจะมีไพลแล้วก็ขมิ้นชัน เถาเอ็นอ่อน แล้วก็ว่านเอ็นเหลือง นะครับพวก เถาวัลย์เปรียงนะครับเขาโคคาน จะใช้นะครับ กับ ส่วนผสมของพวกยาหม่องที่ทำไว้นะครับ ก็จะใช้ควบคู่กันด้วย นะครับก็จะมาฝานเป็นสมุนไพรสดในการคลายเส้นเอ็น นะครับ ครูแป๊ะก็จะใช้ควบคู่กันด้วย นะครับในในกรณีที่ นิ้วมือนะครับ ไม่ไหว นิ้วมือไม่แข็งแรงก็ใช้ ศอกนะครับค่อยๆ ค่อยๆนวดค่อยๆคลึงนะครับค่อยๆ หย่อนให้กล้ามเนื้อที่คอ หย่อนลงไปตามเส้นนะครับเส้นที่หนึ่ง นะครับ แล้วก็เส้นที่สอง ที่บอกนะครับ เส้นที่สองครับ เส้นที่สามก็ตามมาด้วย นะครับข้างสะบัก ชัดเจนนะครับ วันนี้ก็ได้ ได้มือกล้อง มือวิดีโอนะครับ <laughs> ให้มาช่วยถ่ายในวันนี้ด้วยขอบคุณด้วยนะครับจะได้เป็นวิทยาทาน ในการบำบัดรักษาให้คนที่เขาอยากเรียนรู้ได้มา เข้าใจตามหลักของแพทย์แผนไทยเรานะครับ ควบคู่ไปกันกับ กลุ่มของพวก Anatomy Body ของร่างกายของ มนุษย์ ให้ชัดเจนขึ้นนะครับ จุดที่สี่นะครับนวดเหมือนกันนะครับทุกสองฝั่งเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ก่อนจะนวดนะครับต้องขออนุญาต คนไข้นะครับ ทำเหมือนกันนะครับทำเหมือนกันทั้งสองฝั่งนะครับ ก่อนจะนวดก็ต้องขออนุญาตคนไข้นะครับว่าขออนุญาตนะครับในการบำบัดรักษาเพราะว่าต้องโดนเนื้อ โดนกล้ามเนื้อนะครับเจ็บไม่เจ็บก็ต้องสอบถามคนไข้อยู่เป็นระยะระยะนะครับ ใช้ได้หลายแบบนะครับ จะใช้ส้นมือ นะครับ ค่อยๆค่อยๆ กด ค่อยๆคลึงกล้ามเนื้อที่แข็งตึงนะครับเพราะว่าแก คนไข้เคสนี้นะครับ เป็นเคยเกิดอุบัติเหตุมาแล้วนะครับ พวกเกี่ยวกับกระดูกหัก ก็มีมาแล้วนะครับ ก็ต้อง ค่อยๆบำบัดรักษาแต่ก็ตอนนี้ก็อาการดีขึ้นเป็นเคสนะครับรักษา มานานแล้วนะครับ จุดที่สองจุดโค้งคอเห็นไหมครับ จะมีกล้ามเนื้อ อยู่นะครับ ท่าที่สอง ท่าที่สามก็อยู่ตรง สะบักด้านบน สะบักด้านบนนะครับจับดูก็จะเป็นกระดูกเห็นไหมครับกระดูกเขาเรียกว่ากระดูกสะบัก นะครับจะมีกล้ามเนื้ออยู่ขอบนี้นะครับ ก็นวดมาจนถึงกระดูกคอ ค่อยๆขึ้นไปแบบนี้นะครับ ครับ ดูเช็คดูสัก สามถึงห้า รอบนะครับค่อยๆ นวดขึ้นไปนะครับ ท่าที่หกก็ ท่าที่ห้าก็จะมากดจุดกำด้น นะครับจุดบุ๋มๆของข้างหลังเนี่ยครับเขาเรียกว่าจุดกำด้นตามแผน ตามแผน ไทยของเรา ตามแผนไทยของเรานะครับก้มนิดนึงนะครับ ตรงบุ๋มๆนี่นะครับ นะครับใต้ฐานกะโหลกศีรษะ ด้านหลังนะครับ กด มือประคอง หน้าผากครับ จุดที่ห้าไปจุดที่หกนะครับ หกก็กดข้างนี้นะครับ จะมีกล้ามเนื้ออยู่ใต้ฐานกะโหลกทั้งสองข้าง เดี๋ยวครูแป๊ะจะค่อยๆ ลงลึกลงไปนะครับตอนนี้ก็เอาพื้นฐานไปก่อน นะครับจำท่าทางสิบเจ็ดท่าในการแก้ ปวดคอปวดศีรษะนะครับ ไปก่อนนะครับ จุดที่เจ็ด นะครับลากจากจุดกำด้นไป นะครับกดจากจุดกำด้นไปขึ้นไปนะครับจนถึงตีนผม ตีนผมด้านหน้านะครับ มาถึงตีนผมด้านหน้านี้ นะครับมาจนถึงตีนผมด้านหน้านี้เลยครับกึ่งกลางนี้นะครับ มาจนถึงนี้นะครับนวดจากข้างหลังมาเลยนะครับ จากนั้นก็จุดที่ แปดนะครับ ข้างที่เรานวดเมื่อกี้นะครับ จุดที่หกนะครับ ข้างจุดกำด้นนวดขึ้นมานะครับ จะใช้เป็นคู่แบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะใช้นวดทีละจุดก็ได้แต่ ในการกระชับเวลาจะได้เห็นนะครับค่อยๆลูดขึ้นมานะครับลูดขึ้นมาถึงตีนผมข้างหน้าเหมือนกัน นะครับลูดมา เก้านะครับ